สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับวิธีการบำรุงดูแลรักษาพืชผักในกระถาง ไอกระถางเล็กๆนะ ไม่ใช่กระถางใหญ่นะครับ เป็นกระถางตะมุตะมิ ปลูกเอาไว้ก็ได้กินกันเนาะ มีอัตราการแตกราก อันนี้เป็นขานะ แตกรากแตกหน่อเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด แต่ว่าตะไคร้วันนี้ผมไม่ได้ยกขึ้นมานะ กะเพรา นี่เป็นมะละกอฮอลแลนด์ ใบผักชีใบเลื่อยนะครับ พริกติดดอกเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำนะครับบำรุงดินในกระถางเล็กๆบำรุงอย่างไร โดยปราศจากสารเคมีนะครับไปดูกัน ให้เพื่อนไปเตรียมไข่มานะครับ นำไข่มาบดให้ละเอียด มาบด ตำก็ได้นะครับ หรือขยำก็ได้ นะแต่ผมทำการตำไว้เรียบร้อยนะตำแล้วก็ตากให้แห้งเรียบร้อยนะครับ จะใช้ไข่วันนี้อัตราส่วนอยู่ที่ 5 ช้อนนะครับ 2 3 4 5เนี่ยไข่ 5 ช้อน ตัวต่อไปนะครับจะใช้ถ่าน ก็ไปตำให้ละเอียดนะครับ แบบนี้นะ ใช้ถ่านอัตราส่วนอยู่ที่ 5 ช้อนเหมือนกัน 3 4 5 ช้อน ต่อไปนะครับให้เพื่อนใช้ตัวนี้ ผงชูรส ใช้อยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะนะ1 ช้อนโต๊ะนะครับ มาเราจะมาดูกันอัตราส่วนสัดส่วนนะครับ ประโยชน์ของแต่ละตัวมีอะไรบ้าง ตัวถ่านตัวนี้นะครับ ตัวช่วยสรรพคุณของเขาประโยชน์ของเขาคือ เป็นตัวช่วยในการตรึงไนโตรเจน ตรึงธาตุไนโตรเจนเนาะ แล้วก็มีธาตุโพแทสเซียมฟอสฟอรัสอยู่หลงเหลืออยู่จำนวนมากนะครับ แล้วก็ตัวถ่านยังเป็นตัว ที่ช่วยในการไล่แมลงบริเวณผิวกระถาง เนาะ ตัวไข่จะเป็นแคลเซียมนะครับ จะมีส่วนผสมที่เป็นแคลเซียมจะเป็นส่วนหลักเนาะ ช่วยให้พืชแข็งแรงนะครับ ผงชูรสจะมีในส่วนของผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ ตัวนี้ช่วยในการดึง ไนโตรเจนขึ้นมาเข้ามานะครับ ซึ่งพอรวมกับถ่านตัวนี้ก็จะเป็นตัวการดึงไนโตรเจนเข้ามาให้อยู่กับถ่านได้เยอะมากที่สุดเนาะ ตัวถ่านดึงธาตุไนโตรเจนไว้เสร็จปุ๊บ เวลาเรานำไปรดเวลาเรานำไปโรยบริเวณกระถาง รากพืชก็จะได้รับสารไนโตรเจนนะครับ เต็มๆเลย ทีนี้พืชมันจะโตเร็ว ใครมีเครื่องบดเครื่องปั่นนะครับ ผสมเสร็จแล้วไปปั่นไปบดก็ได้ ให้มันเป็นผง แล้วก็นำมาโรย สามารถโรยได้โดยตรง แล้วก็โรย ถ้าปั่นเสร็จแล้วก็โรยใส่กับน้ำนำไปรดราดได้แบบนี้ก็ยิ่งยิ่งดีนะครับ วิธีการใช้งานก็อย่างละกระถางอย่างละกระถาง กระถางละช้อนนะครับ เนี่ย โรยไปแบบนี้เลย ไม่ต้องใช้สารเคมี ไม่ต้องใช้ปุ๋ย ไม่ต้องซื้อปุ๋ยให้เสียเวลา นี่แบบนี้เลย โดยส่วนมากผมก็ใช้นะ แต่ผมตำ ผมจะใช้เยอะ ตำใส่ไว้นะครับ อันนี้มันหมดแล้ว ส่วนรอบที่แล้วผมก็ทำคลิปให้ดูนะ ก็เป็นวิธีการเดียวกันนะครับ มันเหมาะสำหรับพืชขนาดเล็กนะ เนี่ย พืชขนาดเล็กจะชอบมากนะครับ จะมีการอัตราการยืดตัว การเขาเรียกว่ายอดลำต้นสมบูรณ์อวบมากๆนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อปุ๋ยให้เสียเวลานะครับ สมแค่นี้แล้วก็รดน้ำตามปกตินะ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำสูตรนี้ โรยบริเวณกระถางผ่านไป 1-2 วัน เพื่อนๆจะสังเกตเห็นอัตราการแตกยอด อัตราการแตกใบ อัตราการ เขาเรียกว่าเพิ่มอัตราการอวบของยอดเนาะ เนี่ยเพียงเท่านี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีให้เสียเวลานะครับ ไม่มีปุ๋ยคอกก็สามารถทำวิธีนี้ได้ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะ ที่ถามเข้ามาว่าไม่มีปุ๋ยคอกทำยังไงดี ไม่มีปุ๋ยต่างๆที่ผมแนะนำทำยังไงดี อยากจะทำวิธีการบำรุงต้นพืช เนาะก็สามารถนำวิธีการที่ผมแนะนำนี้ไปใช้ได้นะ นี่นะครับ ถ้าเรารู้จักการดึงธาตุอาหาร ในแต่ละตัวของ เหลือใช้จากที่เราเหลือใช้เนาะ เราก็สามารถนำมามิกประยุกต์ทำเป็นปุ๋ยได้นะครับ เป็นวิธีการง่ายๆเลยเนาะแล้ววันนี้ก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการ เร่งดูแลผักในกระถางนะครับทำอย่างไรให้ผักในกระถางของเรา สมบูรณ์ งามเนาะโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ อากาศมันร้อนไม่ใช่หรอกผมหลบมาอยู่ในร่ม ร้อนมากครับโอ้โหมันดูแดดดิ ผักเคียวผมดู แดดมันร้อนเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ ใบมันเริ่มหักแล้วเนี่ย แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆสงสัยตรงไหนอยากรู้เรื่องอะไรสามารถสอบถาม พิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบนะแต่ ในบางเรื่องที่ผมไม่รู้ผมก็จะมีเพื่อนนะครับเพื่อนในกลุ่มของเราเนี่ยมาตอบให้เนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ